สวัสดีค่ะ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า สิบ เหตุผลที่ทำให้คุณยังไม่เป็นเศรษฐี ลองมาฟังดูนะคะ เขาบอกว่าแน่นอนว่าใครๆก็อยากเป็นเศรษฐีกันทั้งนั้น ถึงแม้ว่าจะมีใครหลายๆคนที่คิดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่ลืมไปว่าเงินก็ช่วยเติมเต็มชีวิตเราได้ ทำให้เราพบเจอปัญหาน้อยลง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ แต่ก่อนที่คุณจะเป็นเศรษฐีได้นั้น คุณจะต้องมีกลยุทธ์ที่ถูกต้อง และต้องรู้ก่อนว่าทำไมถึงยังไปไม่ถึงจุดที่ฝันเอาไว้เสียทีนะคะ เขาบอกว่า ทำไมผู้คนจำนวนมากที่อยากเป็นเศรษฐี แต่ก็ยังไม่ถึงฝั่งฝันเสียที เพราะพวกเขามักจะมีข้ออ้างอย่างเช่น เลือกอาชีพผิด ไม่มีเงินจ่ายค่าเรียน และไม่มีเวลา ซึ่งนี่ไม่ใช่เหตุผลเลย แต่กลับเป็นเพียงแค่ข้ออ้างที่ล้างแต่จะขวางทางคุณจากความสำเร็จเท่านั้น และต่อไปนี้คือ สิบ เหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงยังไม่ได้เป็นเศรษฐีเสียทีนะคะ เขาบอกว่าข้อหนึ่ง ไม่มีคนช่วยชี้แนะแนวทางที่ถูกต้อง คุณควรจะอยู่ท่ามกลางผู้คนที่มีพลังด้านบวก และที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องมีคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจ คอยช่วยแนะนำคุณไปในแนวทางที่ถูกต้อง รวมทั้งช่วยผลักดันให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้ไวขึ้นด้วยนะคะ สอง ไม่พร้อมที่จะเสียบางสิ่งเพื่อสิ่งที่ดีกว่า คุณไม่สามารถได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ ถ้าคุณไม่ยอมทิ้งบางสิ่ง เช่นการติดเพื่อน การออกไปเที่ยวหรือไปปาร์ตี้เป็นประจำ แทนที่จะมาทุ่มเทให้กับสิ่งที่คุณฝันใฝ่ คุณก็ไม่มีวันประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณมองหาแน่นอนนะคะ สาม กลัวความล้มเหลว คุณจะพบกับความล้มเหลว และทำเรื่องผิดพลาดนับไม่ถ้วน ซึ่งคุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะผ่านพ้นมันไปให้ได้ ถ้าคุณมัวแต่กลัวความล้มเหลว คุณก็จะไม่มีทางเอาชนะมันได้หรอกนะ อย่ากลัวความสมบูรณ์แบบ เพราะยังไงคุณก็ไม่มีทางเอื้อมถึงมันได้หรอกนะคะ เป้าหมายไม่ชัดเจนนะคะ ข้อที่สี่เขาบอกเป้าหมายไม่ชัดเจน ถ้าหากว่าคุณไม่มีเป้าหมายและวิธีบำและวิธีบำรุงเป้าหมายนั้น บรรลุเป้าหมายนั้นอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนชัดเจน คุณก็จะไม่มีทางที่จะกลายเป็นเศรษฐีได้ ดังนั้นจงใช้เวลาในการวางแผนให้ดีๆ และเจาะจงลงไปถึงเป้าหมายให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ห้า คิดว่าคนอื่นๆประสบความสำเร็จได้ยกเว้นตัวคุณเอง ให้เชื่อมั่นว่าตัวคุณเองก็สามารถประสบความสำเร็จได้ จงคิดภาพตัวเองเป็นผู้ประสบประกอบการที่ประสบความสำเร็จที่คุณเคยอิจ ที่คุณเคยอิจฉา ถ้าคุณคิดภาพตัวเองในฐานะ เศรษฐีผู้ประสบความสำเร็จออก และเชื่อมั่นอย่างแท้จริงว่ามันเกิดขึ้นกับคุณได้ ก็ถือว่าคุณได้เข้าใกล้เป้าหมายไปอีกก้าวหนึ่งแล้วนะคะ หก คิดว่าพื้นเพหรือที่ที่คุณอาศัยอยู่ทำให้คุณประสบความสำเร็จไม่ได้ จำไว้เลยว่าไม่มีอะไรมาขวางกั้นคุณจากความสำเร็จได้ ขอย้ำอีกครั้ง ไม่มีอะไรที่จะขวางกั้นคุณจากความสำเร็จได้นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช้อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตได้เปลี่ยนแปลงโลกมามากแล้วนะคะ และก็ยังคงสร้างความเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ถ้าหากคุณยังไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเลย ก็แปลว่าคุณยังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากหนึ่ง ในเครื่องมือทำเงินอันทรงพลังที่สุดในชีวิตในตอนนี้นะคะ แปด คิดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ และลืมไปว่าเงินสามารถซื้ออิสรภาพได้ เงินเป็นตั๋วใบหนึ่งที่จะพาคุณไปสู่อิสรภาพได้ ซึ่งเป็นที่ที่ผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ เฝ้าฝันอยากไปให้ถึง เพราะอิสรภาพก็จะนำไปสู่ความสุข จงสร้างแรงกระตุ้นให้ตัวเองด้วย การคำนึงถึงอิสรภาพทางการเงินที่คุณฝันไว้ แล้วลงมือทำมันให้เป็นจริงเสีย เสียดีกว่านะคะ เก้า เลือกคบเพื่อนผิด คนรอบตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่คอยช่วยสนับสนุนคุณอยู่ข้างๆ คอยผลักดันให้คุณคิดบวกและแนะแนวไปกับงาน เพื่อนฝูงไม่ควร กลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องวุ่นวาย หรือก้าวเดินไปในทางลบ เพราะมันจะมีผลเสียต่อคุณแน่นอน ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณต้องหาเพื่อนกลุ่มใหม่แล้วล่ะนะคะ สิบ เลือกที่เสี่ยงเพื่อผลตอบแทนที่สูง เหมือนเล่นการพนันแทนที่จะพัฒนา พัฒนาทัศนะ ของตัวเองให้เก่งขึ้น การพัฒนาทัศนะและพื้นฐานความรู้ของตัวเองนั้นมีผลดีในระยะยาว แน่นอนว่ามันต้องอาศัยเวลานานกว่า และเป็นงานที่หนักกว่า แต่มันก็นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในระยะยาวที่ อย่างที่หวังไว้นะคะ เขาอย่างที่เขาบอกว่าถ้าคุณเกิดมาจนมันไม่ใช่ความผิดพลาดของคุณ แต่ถ้าคุณตายไปทั้งๆที่ยังจนอยู่ นั่นแหละคือความผิดพลาดของคุณเองนะคะ อย่างที่บิล บิลเกตเขาบอกเอาไว้นะคะ ยังไงแล้วนะคะ สิบข้อที่จินบอกมาเนี่ยนะคะ เป็นเหตุผลที่เราเองนะคะ บางคนก็ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำ ก็เลยคิดว่าเมื่อไหร่เราจะเป็นเศรษฐีสักทีนะคะ การที่เราอยากจะทำอะไร เราต้องเชื่อมั่นและลงมือทำนะคะ ยังไงแล้ววันนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ